ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีระกานะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นี้นะว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะงั้นดวงคุณเนี่ยถือว่าคุณจะมีความที่ขยันขันแข็งเป็นอย่างดีนะครับชีวิตคุณในเดือนนี้ถ้าคุณตั้งมั่นหรือคิดจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่คุณก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบผลความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับ ให้ระวังในเรื่องของโทสะหรืออารมณ์และความรู้สึกของคุณนิดนึง นะในเรื่องของคำพูดคำจาคุณก็อาจจะพูดจาตรงเกินไปนะครับเนื่องโดยอิทธิพลดาวพระอังคารมีผลต่อดวงชะตาของคุณนะครับแล้วถือว่าดวงชะตาคุณจะเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีในช่วงนี้นะอาจจะถือตัวไปบ้าง นะแต่คุณก็เป็นคนที่เรียนรู้ฝึกฝนในเรื่องของระบบกลไกเป็นอย่างดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตาของคุณนะถือว่าเป็นคนเก่งฉลาดนะครับในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การติดต่อพบปะเพื่อนฝูง นะติดต่อมาหาคุณไปมาหาสู่ในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าบ่อยนะรวมถึงเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปนะครับมาพูดถึงดวงชะตาในด้านของการงานเนี่ยนะครับถือว่าอาชีพการงานที่เหมาะสมในช่วงเดือนนี้นะครับจะต้องใช้แรงกายแรงใจนะเพื่อเอาชนะกับปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถ นะครับเฉพาะตัวค่อนข้างสูงเช่นอาชีพทหารตำรวจทนายความนักกฎหมายนะครับอัยการผู้พิพากษานักการเมืองนักการปกครองนะรวมถึงอาชีพที่ต้องใช้ฝีมือหรือเกี่ยวข้องกับระบบกลไกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเครื่องยนต์กลไกยวดยานพาหนะนะวิศวกรนะครับงานโยธางานก่อสร้างนะแล้วก็อู่ซ่อมรถยนต์นะครับรวมถึงในเรื่องของเคมีภัณฑ์ด้วยนะซึ่งจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับมาพูดถึงในเรื่องของการเงินนะครับถือว่าดวงชะตาในเรื่องของการเงินเนี่ยมีทั้งดีและร้ายในเวลาเดียวกันนะครับเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจใหญ่ใจโตนะครับใช้จ่ายเงินเก่งฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะไม่รู้จักที่จะเก็บหอมรอมริบไว้บ้างนะไว้อันเพื่ออนาคตนะครับใช้ชีวิตหมดไปวันๆนะเกี่ยวข้องกับการกินเที่ยวประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับถ้าคุณจะได้เงินมากคุณจะต้องขยันให้มากที่สุดคุณจะมีเงินมีทองเข้ามานะครับมาพูดถึงดวงชะตาในด้านของความรักนะครับคือดวงชะตาของคุณในเดือนนี้ถือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกเนี่ยนะเปรียบเทียบความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับอยู่ในสนามรบตลอดเวลานะครับในช่วงนี้มักจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยส่วนมากส่วนใหญ่เลยนะคนที่เริ่มต้นก่อนก็จะเป็นคู่ของคนที่เกิดในปีระกา คุณสังเกตได้เลยในเดือนนี้นะบางทีก็อาจจะพูดนู่นพูดนี่มานะพูดตรงเกินไปมันอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกและคำพูดให้มากๆนะของคนที่เกิดในปีระกานะครับและคนโสดนะก็จะมีเข้ามาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นิสัยใจคอเข้าไว้นะครับดีที่สุดไม่ควรรีบนะแล้วก็มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพคืออาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณเนี่ยนะให้ระวังในเรื่องของการระบบสืบพันธุ์ต่อมลูกหมากมดลูกรังไข่นะครับหรือกระเพาะปัสสาวะนะอาจจะมีเกณฑ์การผ่าตัดนะครับอย่างน้อยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจเช็คสุขภาพร่างกาย ช่วงล่างลงไปนิดนึงนะ ต้องระวังนิดนึงนะครับมาพูดถึงดวงชะตาด้านโชคลาภนะครับถือว่าคือในเดือนนี้โชคลาภของคุณเนี่ยส่วนมากนะจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงในด้านของการงานมากกว่า ในเรื่องของการทำงาน2มือ2เท้าในเรื่องของการโชคลาภคุณนะแต่ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคให้คุณไปเสี่ยงโชคทางทิศตะวันตกนะครับแล้วก็ทิศ ตะวันตกเฉียงใต้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภในเดือนนี้ของคนที่เกิดในปีระกานะครับโอเคอันนี้ครบแล้วของคนที่เกิดในปีระกาประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นี้แบบฉบับนาโนนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ